ชมคะท่านไหนที่สายตาไม่ค่อยดีหยิบแว่นขึ้นมาส่วนใครที่สายตาดีนะคะจับจ้องจอของเราดีๆและช่วยกันหาคำตอบให้หน่อยว่าสิ่งที่สองสามีภรรยาเห็นขณะที่ขับรถไปสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีในช่วงกลางคืนด้านซ้ายเนี่ยมันคืออะไรอ่ะคุณผู้ชมดูพร้อมกันและตอบคำถามมาด้วยนะคะมันคืออะไรค่ะ
อะไร
คน
ฮะ
คน
เอาจริงนี่คนทำอะไร
ใช่ ไม่รู้นั่งอยู่ข้างทาง
เฮ้ยพูดจริง
จริง
ถอยไปดูไหม
ไม่
เอาทำไมพี่ไม่เห็น อ้าว ถอยไปดูไหม
ไม่
เอา นั่งยังไงดูนี่
นั่งยองๆ
เหรอ
ใส่เสื้อสีแดง
เอาสีแดงด้วย
ผู้ชาย
ผู้ชายต่างหาก ขนลุก ฟ้า ไฟจ้าขนาดนี้พี่จะไม่เห็นเหรอ
อ๋อ แล้วมันมืดมากเลยมันไม่มีอะไรเลย
โอ้นี่ไง
อันนี้ก็คน
เอา
ที่ไป